พญามัจจุราชนายเราเขาเอาแน่เว้นเสียแต่เร็วช้าอย่าสงสัยคืนและวันผันเปลี่ยนหมุนเวียนไปเราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกทีทางโลกีนั้นกว้างกว่าทางหลวงถ้าหลงรวงไปนักไกลมรรคผลมันรักรักชังชังเฝ้ากังวล สำคัญตนว่าสุขทุกข์แทบตาย นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม ไม่มี สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า FC ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ขนาดแมงกะบี้อยู่แบบเหมาะเหมาะแม่แม่ยังมีคนใส่ร้ายสร้างเรื่องขึ้นมาให้ FC เข้าใจผิดไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ถ้าเขา เอากระแสก็เอาไปแต่ว่าผมบอกแล้วเพราะว่าพอแล้วนะ กระแสแมงนะพอแล้วผมออกมา
ครับผมมันก็จริงแล้วเหมือนกับแมงกะบี้บอกนั่นแหละพอแล้วกระแส แต่ก่อนเนี่ยคือตระกูลแมงมีประเด็นมีดราม่ามี อะไรต่างๆสารพัดนะครับผมสารพัดประเด็นเลยเยอะมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าประเด็นไหนจริงไม่จริงอะไรไงครับในช่วงที่ผ่านมาถูกต้องไหม นะครับหมายถึง ทุกแมงนะฮะ
มาแล้วก็พอแล้วต่างคนต่างอยู่เถอะ นะครับผมไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ ก็คือผมก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ต้องพูดถึงกันและกันแค่นั้นเองเนาะ นะครับ ก็ฝากไปบอกด้วยนะครับฝากบอกแมงทับพลูด้วยว่า ฝากไปบอกทับพลูแล้วกัน นะครับต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ยุ่งเรื่องของคุณ คุณก็ไม่ต้องยุ่งเรื่องของผมต่างคนต่าง ใช้ชีวิต ของตัวเองไป นะครับอย่างนั้นดีกว่าเนาะ นะครับ ก็สิ่งที่แล้วมาเนี่ยผมเคยปั้นผมเคยสร้างตอนนี้คุณก็มีช่องมีหนทางมี FC แล้ว คุณก็นำพาช่องของคุณ นะครับทำคลิปในแบบที่คุณชอบ นะครับ ถ้าคุณอยู่กกอกไม่ได้คุณก็กลับไปอยู่บ้านที่อุดร
ต้องบอกว่าไลฟ์นี้ผมว่าแมงกะบี้พูดดีมากนะ สุดยอดมากชี้ทางสว่างให้เพื่อนสุดยอดแล้วครับผมนี่แหละที่ผมต้องการ นะครับให้เขาแบบอย่างที่ว่าแหละถ้าแบบอยู่ไม่ได้แล้วก็กลับบ้านตัวเองไปทำคอนเทนต์ที่บ้านตัวเองนะครับแล้วก็กับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้มันก็ได้ใช่ไหมล่ะครับผมเขาก็มีทุกอย่างแล้วนะใช่ไหมล่ะได้บ้านได้รถอะไรแล้วนะครับผม ไปทำคอนเทนต์เมาะๆแมะๆนะครับทำคอนเทนต์ที่แบบเป็นจริงตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ผมก็ว่าต้องทำอย่างนี้ก็ดีนะ กลับตัวกลับใจเถอะนะครับผม ก็เท่าที่ดูมาก็ไม่เคยเห็น แมงกะบี้ไปทำคอนเทนต์หาเรื่องทัพภูก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ นะครับเท่าที่ผมดูอยู่ นั่นแหละนะครับผมทัพภูก็ ทำตามที่แมงกะบี้บอกผมว่าดีนะครับผมสนับสนุนเต็มที่เลย นะครับผมก็ไม่อยากไปวุ่นวายอะไรด้วยนะบอกตรงๆนะครับ
แต่ที่จำปาดงเนี่ยเขาไม่เอาคุณอยู่แล้วนะครับ
นั่นไงครับความจริงออกมาแล้วเห็นไหมขนาดแมงกะบี้ยังรู้เลยว่าที่จำปาดงเขาไม่เอาคุณอยู่แล้วนะครับคุณก็ <laughs> ไม่ได้ไปอยู่แล้วหนึ่งไม่มีบัตรด้วยนะครับผมไม่มีบัตรแล้วก็เขาไม่ต้อนรับอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ เลิกมา ทำแบบนี้เถอะใช่ไหมล่ะใช่ไหมเหมือนกับที่แมงบอกนั่นแหละแมงกะบี้บอกนั่นแหละครับถูกแล้ว นะครับชัดเจนเลยนะครับผมว่าเขาไม่เอาทัพภูแล้วนะครับผม
เพราะฉะนั้น คุณก็เหลืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คือคุณกลับไปสร้างคอนเทนต์ใหม่ที่อุดร นะครับที่หนองท่มอ่ะนะที่บ้านหนองท่มเนี่ย นะครับ ยังไงคุณก็ยังมีพ่อแม่อยู่นะครับ อ่ะนะครับ ก็ผมไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่า ความเป็นเพื่อน นะความเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้คือเราตัดขาดกันแล้วนะตัดขาดจากความเป็นเพื่อนแล้วคือ
อุ๊ยชัดเจนแมงกะบี้พูดเต็มปากเลยนะว่าตัดขาดความเป็นเพื่อนแล้วจะไม่ติดต่อกับทัพภูอีกแล้วนะครับ ต่างคนต่างอยู่นะครับผมก็ มาแชร์ช่วยแชร์นะครับผม
คือ ใช้ชีวิตแบบว่าต่างคนต่างอยู่นะ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนกันแค่นั้นแหละจำได้แค่นั้นแหละพอ นะครับเราจะไม่ติดต่อกันนะครับ
ถ้าพูดซะขนาดนี้แล้วคือแบบมันต้องเอือมละอากันสุดๆนะครับผมความเป็นเพื่อนมาตั้งหลายปีตั้งแต่สมัยเรียน นะครับจนได้มาทำงานร่วมกันที่กกอกใช่ไหมล่ะคือมันต้องสุดจริงๆนะครับ FC ทุกท่านถ้ามันไม่สุดจริงๆเขาคงไม่พูดหรอกนะครับผม ถ้ากล้าพูดว่าตัดขาดนะครับผมขนาดนี้เลยนะครับผมเพราะว่าความเป็นเพื่อนมาหลายปีไงมันต้องมีอะไรที่แบบหลายคนไม่รู้เรื่องในๆเนาะมีปัญหาภายในกันใส่ร้ายกันอะไรต่างๆนานานั่นแหละนะครับมันต้องสุดจริงๆอะครับ
ผมจะไม่ติดต่อกับทัพภูชาแนล นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับนะก็คือต่างคนต่างไปใช้ชีวิต ผมก็กลับไปอยู่กำแพง ทัพภูก็กลับไปอยู่อุดร อ่ะ
เรื่องนี้ผมขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเรื่องที่แบบว่าแมงกะบี้ก็กลับไปที่อยู่กำแพง ทัพภูก็กลับไปที่อุดรนะครับผมขอเสริมนิดนึงว่าทุกคนเลยครับผมหลายๆคนอีกหลายๆคนที่มาอยู่กกอกที่มาอยู่จำปาดงทุกคนทุกวันหนึ่งก็ต้องแยกย้าย นะครับ กลับไปอยู่บ้านเกิดตัวเองกลับไปทำคอนเทนต์ตัวเองกลับไปดูแลครอบครัวตัวเอง นะครับคิดดีทำดีนะครับผมเนาะก็ฝาก นะครับผมก็ช่วยฝากเหมือนกันนะครับฝากถึงทุกคนเลยนะครับเลิกเถอะครับผมคอนเทนต์ที่แบบอันไหนที่ไม่เป็นความจริงเลิกทำเถอะครับอย่าคิดแค่ว่าจะมากอบโกยเอาในช่วงแค่เวลานี้ นะครับผมพอถึงเวลานั้นก็จากไปแล้วคนจะลืมยังไงการที่สิ่งที่เราทำไปมันจะติดตัวเราไปตลอดนะครับผมสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆนะครับมันจะติดตัวเราไปตลอดนะฮะ นะครับต่อให้ มันจบเรื่องนี้แล้วนะครับแต่การกระทำที่เราเคยทำไว้มันก็จะเป็นกรรมไปส่งผลในอนาคตได้นะฮะ
นะครับ คราวนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาวาสนาว่าช่อง YouTube ของเราจะโตหรือไม่โตก็อยู่ที่ดวง นะครับ ฝากบอกด้วยนะครับครูเนี่ยว่าผม ไม่ติดใจเอาเรื่องหรืออะไรหรอกเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับผมก็อยากจะอยู่แบบเงียบๆนะ
แมงกะบี้บอกว่าไม่เอาเรื่องทัพภูก็ผมว่าเป็นการดีนั่นแหละนะครับดีแล้วนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวคือแบบว่า ให้ทัพภูนี่เปิดหลักฐานหน่อยนะครับผมว่าโดนลบคลิป90คลิปนี่มันจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่จริงก็ไปว่าเป็นการโกหกนะครับ จริงๆแมงกะบี้สามารถฟ้องร้องได้นะครับผมเอาความผิดได้แจ้งความได้นะครับแต่แมงกะบี้ก็คงแบบไม่อยากทำร้ายเพื่อนแล้วแหละนะครับผมก็คงไม่อยากให้แบบมันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอยากให้จบง่ายๆแต่ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าอย่างนั้นก็เปิดหลักฐานหน่อยนะครับผมจะได้แบบชัดเจน
ก็คือพอแล้วกระแสแมงเนี่ยเขาเอามาด่ากันเละเลยนะครับ
อันนี้ผมเชื่อนะครับกระแสแมงโอ้โหเละหมดเลยนะครับผมเขาเอาไปเล่นคอนเทนต์เอาไปเล่นประเด็น วุ่นวายกันเลยนะฮะ กระแสติดลบเลยแหละก็ว่าได้นะครับคำว่าแมงคือว่าหมายถึงว่ารวมทุกคนนะที่แบบใช้ชื่อแมงนะครับเนาะก็ประมาณ4คนนะครับผม 4-5 คนนะใช่ไหมล่ะ นะครับแต่ถ้าใครทำดีก็คือดีครับผมใครทำที่ไม่ดีนั่นแหละก็พาเพื่อนเสียเห็นไหมครับ แมงกะบี้ก็เลยแบบ ล้างเลยนะครับผมล้างตระกูลแมงเลยใช่ไหมล่ะนะครับ ก็ ถือว่าตระกูลแมงก็เหลือกันแค่2คนนั่นแหละนะครับผมหลักๆ
นะผมก็ไม่อยากดังนะผมเพราะผมดังมาหลายรอบแล้วนะฮะ
ใช่ครับผมหลายรอบจริงๆแล้วก็หลายแนวมากๆนะฮะ โอเค
ดังมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็อยากจะพอแค่นี้นะครับ
เนี่ยมันต้องแบบนี้ครับผมลูกผู้ชายตัวจริงนะครับเห็นไหม แมงกะบี้บอกว่าอยากจะพอแค่นี้นะครับในเรื่องของ สร้างกระแสสร้างประเด็นต่างๆใช่ไหมครับผม ก็คือจบแล้วนะครับ แมงกะบี้เขาจะกลับไป ทำคอนเทนต์ที่บ้านเขาแล้วนะครับอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ เนาะทัพภูผมก็ช่วยตีแผ่เรื่องนี้ให้นะฮะ ไปถึงทัพภูนะครับ แล้วก็คนที่กำลังด่าแมงกะบี้อยู่ตอนนี้นะครับผมด่าแบบหลายไลฟ์เลยนะครับทุกไลฟ์เลยแหละ นะครับสำหรับ จุดๆๆนะครับผมที่มากกอกๆบ่อยๆนั่นแหละมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับคนนั้นแหละ
อยากบอกว่าก็ สิ่งที่แล้วแล้วมาก็ให้มันแล้วแล้วไปนะครับพอแล้ว นะครับถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยแน่นอนครับ เรื่องราวเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น นะครับ ต่างคนต่างไม่พูดถึงกันจบเนาะ FC แต่ละช่องก็บอกแล้วว่า ให้เจ้าของช่องเนี่ยอย่าไปตอบโต้ FC ในช่องแมงกะบี้บอกว่าอย่าตอบโต้ผมก็ยอมรับ และเชื่อฟัง FC
สุดยอดครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับทัพภูคุณก็ต้องเชื่อฟัง FC ของคุณ นะครับ เพราะ FC ของคุณน่ะรักคุณมากนะครับ
อันเนี้ยสุดจริงครับผมรักมากนะครับส่งเสริมทุกอย่างนะครับโอ้ยนะครับแต่ว่าไม่ติเตือนไม่ตำหนิไม่บอกไม่สอนเลยนะครับบางทีนะที่ผมสังเกตดูมีแต่ส่งเสริมอย่างเดียว
เพราะฉะนั้น FC แมงกะบี้ก็มี FC ทัพภูก็มี ถึงแม้ว่า FC ทั้งสองช่องจะไม่ค่อยชอบกันนะฮะก็
ผมเนี่ยคนหนึ่งผมพูดมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่มาทำข่าวที่กกอกไม่อยากให้ FC ทะเลาะกันมันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ FC มันจะทะเลาะกันเนี่ยนะครับคนได้ผลประโยชน์นี้ผมบอกไปเจ้าของช่อง YouTube ที่ก็ได้ผลประโยชน์ก็มีรายได้ นะครับนู่นนะครับผมนะฮะฉะนั้นแล้ว FC มีสตินะครับในการเสพข่าวอย่างมีสตินะครับ
ไม่ใช่ว่า จะต้องเกลียดกันนะครับ ต่างคนต่างไปเนาะผมฝากแค่ไลน์นี้ไลน์เดียวจบ นะครับฝากถึงทัพภูนะก็พอแล้ว นะฮะจะไม่พูดอีกแล้วนะ
ผมขออย่างเดียวครับผมให้ทัพภู ออกมาเปิดหลักฐานที่ตัวเองโดนลบคลิปนะครับแค่นั้นแหละนะครับผมก็เป็นไปตามที่แมงกะบี้บอกจบแยกย้ายนะฮะ
โอเคเนาะ